สวัสดีค่ะ 안녕하세요 ครูเมย์นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บึงละหานค่ะ ซึ่งบึงละหานตั้งอยู่ที่ตำบลละหานอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ และเป็นบึงน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองของประเทศไทยค่ะ เพื่อนๆลองดูรอบๆดูค่ะ ค่ะ ซึ่งบึงละหานนะคะ เท่านี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของบึงละหานที่เราพาเพื่อนๆมาดู และในเมื่อเราอยู่ที่บึงละหานที่เป็นธรรมชาติเกี่ยวกับน้ำแล้วเราก็จะมีคำศัพท์ภาษาเกาหลีเกี่ยวกับน้ำมาสอนเพื่อนๆค่ะ หนึ่งคำแรกคือคำว่าคัง ออกเสียงตามนะคะ คัง แปลว่าแม่น้ำค่ะ ต่อไปคำที่สองคำว่าพาดา ออกเสียงตามนะคะ พาดา แปลว่า ทะเลค่ะ และคำต่อไปคำที่สามที่ใกล้เคียงกับสถานที่นี้ที่สุดคือคำว่าโฮซู โฮซู แปลว่า ทะเลสาบค่ะ